ปล่อยแมวออกมาเนาะค่ะเนาะ ออกมาแล่นเล่นเนาะค่ะเนาะ ปล่อยแมวออกมาแล่นเล่น ไปไหนเนาะ พุ่นน่ะ ไปเฮียนกินเศษข้าวอยู่พุ่นน่ะ เอาเศษข้าวนะคะเนาะ ปล่อยออกมาแล่นเล่น ยายใสสิทำความสะอาดอันกรงเขา เขาก็ออกมากินข้าวนี่ สิว่าสิเอาไว้ไปใส่โคนต้นไม้ว่าซั่น มากินเนาะค่ะเนาะ แต่ข้าวเปล่านี่นะ เฮ้ย โนโน่ โนโน่ แม่พาเงิน แม่พาเงินปลอกคอสีเขียว อันนี้ก็แม่แก่ซั่น โอ้ พากันจ่อยกะล่องกองแกงเนาะค่ะเนาะ บ่อ้วน แต่กี้ว่ากันอ้วนอ้วน บัดนี้พากันจ่อย พากันจ่อยเนาะค่ะเนาะ เอา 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 โอ้ย ดื้อนี่ ดื้อนี่ นี่ เนาะค่ะเนาะ นี่ นี่ เบิ่ง เอา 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 แม่พาเงินกินบ่ กินแล้วบ่ เอ้ย ไปใส่บัดนี้ พุ่น พากันปีนอยู่พุ่น ตัวนี้ก็ปีนอยู่ทั้งหมดเนาะ พาเงิน อันนี้แม่แก่ แม่แก่ แม่แก่ไปไหน แม่แก่ นี่ค่ะ เนื้อดื้อ <laughs> นะ สิไป อย่าฟ้าว ยายบ่ทันเฮ็ดลูก ยายบ่ทันเฮ็ด แป๊บหนึ่งก่อน แป๊บหนึ่งก่อนนะลูกเด้อ แป๊บหนึ่งก่อนเด้อ หนึ่งก่อน แป๊บหนึ่งก่อน หกจักหน่อยค่ะ กำลังทำความสะอาดนะ ขอบคุณนะคะ พามาเบิ่งน้องแมวค่ะ น้องโน่ น้องพาเงิน น้องแม่แก่ ขอบคุณค่ะ ไปค่ะ